ผมอยู่ใน Kia Carnival HEV เวอร์ชัน Hybrid นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการเปลี่ยนขุมพลังจากเดิมที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรเทอร์โบนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพละกำลังรวมเนี่ยคือ 245 แรงม้านะครับแล้วก็ 367 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับโดยในส่วนของรุ่นไฮบริดเนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกัน 2 รุ่นย่อยนะครับก็คือรุ่นพรีเมียมรุ่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็รุ่น Luxury นะครับแต่จุดหนึ่งที่มีความแตกต่างกันชัดเจนก็คือเบาะนั่งแถวที่2นะครับตัว Luxury เนี่ยเบาะนั่งแถวที่ 2 จะเป็นไฟฟ้าปรับได้นอนเอนเลยนะแต่ตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นเบาะนั่งที่ปรับเข้าหาเบาะนั่งแถวที่ 3 ได้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับโดยการปรับเบาะนั่งแถว 2 ให้หันมาเบาะนั่งแถว3นะครับก็คือต้องถอดเบาะออกไปก่อนนะครับแล้วก็สลับซ้ายขวานะครับเพื่อให้ seat belt ออกไปอยู่ที่ด้านนอกนะครับแล้วก็สองคนต้องช่วยกันนะก็คือจับวางมาที่สลักนะครับแล้วเมื่อคุณนำเบาะนั่งทั้ง 2 ตัวนะครับลงไปในตามสลักที่คุณเห็นนะครับก็จะเป็นการวางฟังก์ชันนะครับก็คือเบาะนั่งแถว 2 กับแถว3เนี่ยจะหันหน้าเข้าหากันนะครับเป็นการจอยกิจกรรมร่วมกันระหว่างเบาะนั่งแถว 2 และแถว 3 ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันใน Kia Carnival รุ่น HEV ตัวพรีเมียมที่น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับรถคันนี้ครับคุณผู้ชม